ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต น้องห่านน้อยนะครับ ก็ผ่านไปประมาณ 5 วันนะครับ ประมาณ 4-5 วันนะครับ มาดูกันว่าเขาโตขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ผมคิดว่าโตขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ห่านวิ่งมา หมาเข้ามานะครับโดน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  โดนห่านไล่ไปแล้วครับ เต้าหวยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไข่เป็ดบาบารี่นะครับ แล้วก็ไข่ห่านอีก4 ฟองนี้ไม่รู้ว่าเขาจะฟักหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่ฟักผมจะเอาเข้าตู้นะครับ นี่ครับห่านน้อยครับ4 ตัวครับ โตไวมากนะครับ ตอนนี้ก็ผมให้อาหารนะครับ ในเนี่ยครับ โยนไปในเนี่ยแต่เขาก็กินนะครับ เนี่ยพ่อเขาเฝ้าอย่างเงี้ยพ่อกับแม่เขานะครับ โอ้ครับ เนี่ยห่านน้อยที่ออกมาได้4 ตัวนะครับ ที่เหลือผมเอาเข้าตู้ไปแล้วนะครับสำหรับไข่ห่านนะครับ มันมีเชื้อแค่ฟองเดียวนะครับ อยู่ในตู้ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ โอ้โหเสียงดังมากนะครับ ดูครับเข้ามาโอ้โหห่านเสียงอย่างดังนะครับ เนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงไว้ใกล้บ้านใครได้นะครับ ถ้าใครจะเลี้ยงห่านนะครับ ก็ต้องเลี้ยงไว้ไกลๆบ้านคนหน่อยนะครับ เนี่ยครับมันเสียงดังนะครับ แตกตื่นมากนะครับ ถ้าคนเข้ามานะครับ ยิ่งมีลูกนี่ยิ่งจะหวงเลยนะครับดูครับ เนี่ยห่านน้อยครับ ผมเข้าไปฝั่งนู้นไม่ได้ ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับ โตไวเหมือนกันครับ แข็งแรงดีครับ แข็งแรง ก็สัปดาห์หน้าก็จะแบ่งได้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ350ครับห่านครับ ถ้า อายุ2 สัปดาห์นี้ก็โตกว่านี้นะครับ โตกว่านี้ก็สามารถแบ่งได้แล้ว มันเสียงดังมากเลยครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่ อย่าจับมาดิ นี่ครับ นี่ครับห่านน้อยครับ เฮ้ยมันมาแล้ว โห ยังดุครับ ดุมากครับ นี่มาดูไข่เป็ดบาบารี่ครับ ว่ามีกี่ฟองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ฟองนะครับ แล้วก็ไข่ห่านนี่อีก4 ฟองนะครับ12 ฟองไข่เป็ดบาบารี่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ย้ายน้องจ่อยเข้ามานะครับ น้องจ่อยเขาก็ไข่แล้วนะครับ ทับกันแล้วครับทับกันแล้วโอ้ยห่านทับเป็ดครับ ห่านจะหื่นเป็ดนะครับ ดูครับ เฮ้ยห่านทับเป็ดเฉยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าอวัยวะเขาจะโผล่มาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ <laughs> เป็ดรอดออกมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมพวกไข่ไก่งวงอะไรด้วยนะครับอัปเดตน้องซูกันสักหน่อยนะครับน้องซูคาต้าครับผมเอา ขึ้นมากินอาหารนะครับนี่ครับ อาหารนี้ต้องแช่น้ำก่อนนะครับเราใช้อาหารเม็ดนะครับเป็นคล้ายๆเป็นหญ้าอัดเม็ดนะครับเป็นของมาซูรินะครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูเขากินอาหารนะครับเขาจะกินยังไงนะครับ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วครับ เขาก็งับไปถ้าไม่แช่น้ำนี่มันแข็งมากนะครับแข็งเลยครับ ต้องแช่น้ำไว้ประมาณสักเกิน10 นาทีนะครับมันจะอ่อนๆนุ่มๆนะครับ กินอาหารนะครับ นี่ครับ อีกสักแป๊บหนึ่งนี่กินหมดเลยนะครับนะครับ อันนี้คือกรดยูริกนะครับที่ผมแช่เต่าเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย พอแดดออกปุ๊บสายๆประมาณ7 โมงนะครับ ผมก็จะเอาน้ำอุ่นนะครับมาแช่นะครับแช่แค่นี้ครับแช่แค่กระดองนะ ประมาณนี้ครับ ก็เต่าเล็กต้องแช่น้ำอุ่นนะครับ แช่น้ำอุ่นแล้วก็ตากแดดนะครับตากแดดยามเช้านะครับให้เขามีความแข็งแรงนะครับ ตัวโตขึ้นแล้วครับโตขึ้นมากเลยนะครับ ก็ต้องรออีกสักน่าจะอายุสักปีกว่าๆนะครับถึงจะปล่อยตรงนู้นได้นะครับตอนนี้ผมก็ปล่อยเล่นบริเวณนี้ครับ นี่ครับดูเขากินอาหารนะครับ สุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับพอแช่น้ำปุ๊บโดนน้ำอุ่นปุ๊บเขาก็จะถ่ายออกมานะครับถ่ายออกมาเราต้องสังเกต อันนี้ครับ อันนี้ผมก็ฟังเข้ามานะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับเขาบอกให้สังเกตอึเขานะครับสังเกตขี้เต่านั่นเองนะครับเวลาแช่น้ำปุ๊บมันต้องขี้นะครับถ้านานๆมันไม่ขี้เนี่ยมันจะเกิดแบบภาวะพวกคล้ายๆอาหารไม่ย่อยการขับถ่ายไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะป่วยนะครับ อันนี้ผมก็ได้คำแนะนำมาจากหลายๆท่านนะครับก็ให้แช่น้ำอุ่นนะครับแล้วก็ตากแดดยามเช้านะครับเต่าเล็กแบบนี้นะครับเขาแนะนำให้กินอาหารเม็ดไปก่อนนะครับกินมาซูริไปก่อนนะครับอาหารเม็ดแช่น้ำแบบนี้ครับ ตอนแรกมันไม่ใหญ่นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับเม็ดเล็กนะครับพอแช่น้ำมันก็จะพองขึ้นนะครับแล้วก็อ่อนๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับดูเขากินอาหารนี่ผมให้2 เวลานะครับช่วงนี้ครับ ก็เช้าหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็ตอนเย็นประมาณ4 โมงเย็นนี่อีก1มื้อนะครับ โตไวเช่นกันครับเนี่ยครับ เด็กๆกลับคอกแล้วครับเลยครับ ควายนี่ผมไม่ได้ต้อนมานานแล้วนะครับก็คือไม่ต้องกังวลนะครับก็คือ พอถึงเย็นๆแบบนี้ครับ เขาก็จะเดินเข้าคอกเองนะครับเนี่ยครับกลับไปแล้วครับโดยมีแม่ชบาเป็นผู้นำนะครับ แม่ชบาจะนำทีมไปครับพวกนี้ก็จะเดินตามนะครับเดินตามเข้าคอกไปหมดเลยนะครับ ไปแล้วครับ งัวก็ปล่อยกินหญ้าอยู่บริเวณนี้ครับ เนี่ยครับ โอ้โหมันขี้ตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปรอมันแห้งๆหน่อยเราก็จะไปเก็บมาใช้งานนะครับ เราเก็บมาหมักนะครับหมักดินเพื่อปลูกผักนะครับ นี่ขี้งัวก็มีนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บนะครับรอมันแห้งก่อนครับตอนนี้มันยังเปียกๆอยู่ พวกนี้นะครับมันก็เป็นหญ้านะครับก็คือหญ้านั่นเองนะเนี่ยผมกล้าจับเลยนะครับกำลังเปียกเลยครับ <laughs> เนี่ยครับขี้งัว ถุงทอง ถุงทองมานี่สิ เนี่ยครับ เริ่มตัวซนมากเลยนะครับช่วงนี้วิ่งเล่นกับหมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาที่เขาเล่นกันนะครับมาถ่าย ให้ดูนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับว่างัวน้อยกับหมาเล่นกันยังไงครับ มันเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับแต่ไม่ทันสักทีนะครับผมเห็นผมมือถือผมก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้อันนี้ครับไม่ได้ถ่ายนะครับ เขากินหญ้านะครับหญ้าบริเวณนี้ครับ มันคงจะอยากกลับคอกมันบ้างแล้วครับแต่ผมรอให้ลูกเขาโตอีกหน่อยนะครับ โตอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้คอกนู้นเดี๋ยวทำคอกไว้ใกล้ๆใกล้ๆควายแหละเดี๋ยวผมจะกั้นให้ดีนะครับคืองัวก็อยู่ส่วนงัวเลยควายไม่สามารถที่จะมาหางัวได้นะครับ นี่ พามาดูนกยุงกันสักหน่อยตอนนี้ขนหางเขาเริ่มยาวมากเลยครับ เนี่ยอาจจะมืดๆนะครับวันนี้ ค่ำเร็วนะครับ นี่ครับนกยุงครับ ไม่โฟกัสนะครับจะเปิดประตูเข้าไปเลย เปิดประตูเข้าไปดูเลย วันก่อนนะครับผมเอาอาหารมาให้นะมันโดดเตะคอผมนะครับไอตัวผู้นะครับ โฟกัสก่อนนี่ครับ มันกระโดดเตะคอผมนะครับโอ้โห <laughs> เหมือนมึนๆนิดๆเลยนะครับแข้งเขาใหญ่มากนะครับ เนี่ยเดือยเริ่มยาวแล้วครับ ก็ลำแพนโชว์ทุกวันนะครับ เป็นนกยุงอินเดียนะครับ แบบนี้จะดูออกเขียวๆนะครับแต่ถ้ามันมีแสงมีอะไรนี่เขาจะเปลี่ยนสีนะครับคล้ายๆเหมือนแมงทับนะครับมันก็จะมีสีม่วงสีออกชมพูชมพูนะครับขนค่อนข้างสวยงามนะครับก็ต้องรออีกประมาณน่าจะอีกประมาณครึ่งปีครับเขาถึงจะพร้อมผสมนะครับ คราวที่แล้วตัวเมียโปรตีนมันถึงนะครับโปรตีนมันถึงเขาก็ออกไข่นะครับออกไข่มาได้5ฟองแต่มันไม่มีเชื้อนะครับผมเอาเข้าตู้ไว้เป็นเดือนนะครับผมก็เลยเอามาต้มกินไปเลยครับรสชาติก็คล้ายๆไข่นะครับแต่ไข่ไก่นะครับคล้ายๆไข่ไก่แต่มันจะจืดๆหน่อยๆนะครับ จืดๆแล้วก็มีความมันนิดๆนะครับ พูดไปก็ว่าไปแล้วนะครับว่าไปแล้วก็คือผมว่าไข่เป็ดอร่อยกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ต้ม5ฟองเลยครับคราวที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งครับรออีกรอบหนึ่งนี้น่าจะมีเชื้อแน่นอนนะครับนี่ครับวันนี้เราทำตรงนี้ครับ เรา รั้วมาติดตั้งนะครับ รั้วนี่มาติดตั้งนี่ แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวแปะให้เสร็จครับแปะให้เสร็จมันยังมีไม้กองอยู่ตรงนั้นครับแปะให้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเอาหญ้ามาปูนะครับผมจะเปิดน้ำใส่ก่อนแล้วก็เกลี่ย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 ดินให้มัน เสมอเสมอกันแล้วก็เอาหญ้ามาปูนะครับตรงนี้จะเป็นสนามหญ้านะครับสนามหญ้าให้เด็กๆมาเล่นกับไก่เล่นกับเป็ดน้อยห่านน้อยอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แวะมาดูตรงนี้สักหน่อยครับโอ้โหนี่ครับกระต่ายน้อยนะครับ ตัวเมียเนี่ยผมคิดว่ามันท้องแล้วนะครับผมจับดู เมื่อวันก่อนนะครับเห็นท้องเขาโตๆนะครับ คิดว่า เร็วๆนี้น่าจะได้ลูกกระต่ายเพิ่มนะครับ นี่ครับ แต่เรื่องเพศของกระต่ายเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูตัวผู้นี่ก่อนครับดูตัวผู้นี่ว่ามันมีไข่ใหญ่หรือเปล่าตัวพวกเนี้ย3ตัวเนี่ยที่ผมดูไม่มีไข่เลยนะครับ นี่อยู่ข้างในพวกนั้นอาหารเม็ดก็หมดแล้วครับเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นหญ้าผักบุ้งนะครับ เริ่มหิวกันแล้วหิวอีกแล้วเดี๋ยวผมไปเกี่ยวหญ้าแพรกมาให้ครับเนี่ยหญ้าแพรก มะละกอนะครับมะละกอสุกนี่หมดเกลี้ยงนะครับให้เท่าไหร่นี่หมดตลอดนะครับ มันมีเต่าเข้าไปข้างในผมคิดว่าเขาจะไปไข่นะครับมันขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับเต่าครับอยู่ข้างบนนู้นครับ เดี๋ยวเราไป ลองเข้าไปดูครับลองเข้าไปดู ดีกว่าว่ามีอยู่ไหมครับเมื่อตอนเที่ยงผมเห็น น่าจะตั้งแต่เช้านะครับ เนี่ยครับอยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาไข่นะครับเนี่ยหมกอยู่เนี่ยครับ โปลิสน้อยอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเป็นเวรยามนะครับเปลี่ยนกันก็คือไม่ใช่เวรยามเปลี่ยนผลัดนะครับก็คือผมจะเอาพ่อแม่กระต่ายพวกนี้ครับสองตัวนี้ครับ เนี่ยครับสองตัวเนี่ยมาขังไว้ในนี่นะครับแล้วก็ปล่อยโปลิสออกมาเล่นบ้างนะครับ เราต้องเปลี่ยนกัน ให้เขาได้เดินออกข้างนอกบ้างนะครับไม่ได้ขังไว้อย่างเดียวตามครับตามครับ <laughs> เดี๋ยวพอผมเปิดฟาร์มให้เข้าเยี่ยมชมก็เด็กๆก็จะได้เล่นกับกระต่ายด้วยนะครับ ก็น่าจะต้นปีหน้านะครับปีใหม่วันเด็กอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามรีบทำอยู่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเอาหินมาปูเป็นทางเดินนะครับ หินอันนี้น้ำพัดไปหมดแล้วครับ <laughs> ไอ้ที่เราทำกันคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับฝังเสาเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะขึ้นโครงแล้วก็เอาหญ้าคานะครับหญ้าคามามุงครับ ผมคิดว่านะครับ อีไก่แจ้ตัวนั้นมันน่าจะไปไข่อยู่ข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราไปดูกัน เดี๋ยวมาอัปเดตจิวหลิวกันด้วยครับ โอ้โห ไม่ไข่นะครับไม่มีครับ อัปเดตจิวหลิวสักหน่อยเปิดไฟสิ นี่ครับ จิ๋วหลิวนี่ก็ท้องโตนะครับ คาดว่ามันจะท้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผม แต่ท้องมันโตนะครับท้องมันโตเดี๋ยวตอนวันเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมครับ ดูสิมีไข่หรือเปล่า โอ้โหไม่มีเลยนะมีแต่ไข่เขียวนะครับ ไข่อีโอ้อยู่นี่นะครับไข่ไก่งวง แล้วก็ไข่อีนะครับอยู่นี่ครับไข่งวง เนี่ยครับ เดี๋ยวเข้าตู้ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับแม่ไก่ลายก็กกนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีหลายฟองครับอันนี้ไข่เก็บกินนะครับ บุญรอด บุญรอดเลย บุญรอดนี่เป็นห่านที่คุ้นมากครับตามผมตลอดครับ แวะชมไก่งวงบริเวณนี้ก็เดี๋ยวเก็บกวาดให้ดีครับอันนี้ยังไม่ได้ถอดออกครับตะข่าย นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตลูกห่านน้อยนะครับแล้วก็พวกเด็กๆในฟาร์มยามเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศไปชมตอนเช้าบ้างดีกว่านะครับพรุ่งนี้มาดูกันว่าบรรยากาศยามเช้าหน้าหนาวที่นี่มันเป็นยังไงนะครับมันก็จะมีหมอกบ้างนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับเยอะเหมือนทางเหนือสุดๆนะครับ ก็จะมีบางวันนะครับก็จะมีเป็นหมอก เยอะๆเหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาเผาอ้อยนะครับช่วงนี้ก็เริ่มเผากันแล้วนะครับอ้อยแถวเนี้ยครับมันจะอยู่ในช่วงต้นปีนะครับมกราคมกุมภาปลายเดือนธันวาเนี่ยเขาจะเริ่มเผากันแล้วครับอ้อยก็ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับแล้วก็มีหิมะสีดำๆนะครับตกแถวบ้านนะครับก็จะเป็นใบอ้อยแห้งไอ้ที่มันโดนเผาไหม้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม